ตั้งวงแชร์ออนไลน์เรื่องบัญชีภาษีอย่างไรบ้างคะ เงินแชร์เข้าข่ายต้องจด vat ไหม ตั้งวงแชร์เนี่ยมันอาจจะเป็นผิดกฎหมายอย่างอื่น ขายสินค้าที่ไม่รับยกเว้น vat จด vat ก่อนหลังแบบไหนจะดีกว่ากันคะ บริษัทแม่ในต่างประเทศส่งเงินช่วยเหลือช่วงโควิดให้บริษัทลูกในไทย แบบนี้ต้องคิดดอกเบี้ยหรือรับรู้เป็นรายได้หรือไม่คะ ขายสินค้าออนไลน์ในนามบุคคลยังไม่จด vat แล้วปี หกสี่ จดเป็นนิติบุคคลจด vat และสินค้าที่เหลือในนามบุคคลจะเข้าบริษัทอย่างไรคะ ถามว่าทำบัญชีตั้งวงแชร์ออนไลน์เรื่องบัญชีภาษีอย่างไรบ้างคะ นะครับ ตั้งวงแชร์เนี่ยมันอาจจะเป็นผิดกฎหมายอย่างอื่น แต่ว่าถ้าเงินเข้าเกินกว่า สามพัน รายการนะครับ หรือ สี่ร้อย รายการและมากกว่า สอง ล้านบาทเนี่ยก็ต้องระวังนะ ส่วนนี้เนี่ยสรรพากรอาจจะมาตรวจสอบเราได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราตั้งวงแชร์เนี่ยมันจะมีรายได้ดอกเบี้ยเกิดขึ้นถ้ามีดอกเบี้ยนะครับ เราก็ต้องชี้แจงให้ได้ ฉะนั้นคนที่ตั้งวงแชร์ คนที่ขายหวยนะครับ เวลาเงินเข้าบัญชีทุกวันนี้ก็โอนเงินเข้าบัญชีกันทั้งนั้นแหละ นะครับ ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังนะครับ มีคนขายหวยใต้ดินเยอะนะครับ ขายหวยใต้ดินนี่ก็ต้องระวัง เรื่องบัญชีภาษีอย่างไร มันถูก มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนี่ ถูกไหมครับ นะ เราก็คงทำบัญชีว่าใครจ่ายเงินมาบ้าง และให้ดอกเท่าไหร่ อันนี้ก็ง่ายๆนะ วงแชร์เนี่ยนะครับ หรือผมอาจจะไม่เข้าใจคำถามหรือเปล่าถามมาใหม่นะครับ เงินแชร์เข้าข่ายต้องจด vat ไหม ตัวเงินแชร์น่ะมันไม่ต้องถึงไงนะครับ เพราะมันเป็นทุน แต่ไอ้ตัวดอกเบี้ย ถ้าคุณเก็บดอกเบี้ยแต่ละคนมาแล้วคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยไปเนี่ย อันนี้ต้องเสีย ถ้าถ้ามันเกินล้านแปดเนี่ย นะครับ มันก็ถือเป็นธุรกิจบริการตัวหนึ่งนะครับ เพราะเรากินดอกเบี้ยอยู่ แต่มันอาจจะเป็นธุรกิจเยี่ยงธนาคารไปเสียธุรกิจเฉพาะ สามจุดสาม นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ต้องไปดูให้ดีก่อนนะครับ วงเงินแชร์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะเกินล้านแปด นะครับ แล้วถ้าเกินก็ไม่น่าจะเข้า vat นะครับ น่าจะไปเข้าเงื่อนไขของประกอบการเยี่ยงธนาคารนะครับ ภาษีธุรกิจเฉพาะ ขายสินค้าที่ไม่รับยกเว้น vat จด vat ก่อนหลังแบบไหนจะดีกว่ากันคะ คือความจริงแล้วผมว่าถ้าเราขายสินค้าที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลาเราไปซื้อมา เราก็เอาแบบว่าใกล้ๆก็ได้นะครับ สักล้านหกเนี่ยเราเริ่มจดทะเบียนเข้าสู่ระบบแล้ว นะครับ เพราะเราต้องจดภายใน สามสิบ วันนับแต่รายรับเกินล้านแปดนะครับ แต่ถ้าเป็นผมแนะนำเนี่ยสักล้านห้าเนี่ยคุณก็จดได้แล้ว แล้วคุณก็เอาภาษีซื้อที่เกิดขึ้นจากการซื้อเนี่ยมาเครดิตภาษีได้ นะครับ ฉะนั้นจดก่อนดีกว่าเราจะได้ไม่ลืมนะครับ เวลาโดนเบี้ยปรับแล้วเนี่ยมันเหนื่อย นะครับ โดนสรรพากรเรียกเนี่ยก็โอ้เสียเวลาแล้วนะ นะ มันไม่คุ้มกับสุขภาพจิต บริษัทแม่ในต่างประเทศส่งเงินช่วยเหลือช่วงโควิดให้บริษัทลูกในไทยแบบนี้ต้องคิดดอกเบี้ยหรือรับรู้เป็นรายได้หรือไม่คะ ก็ต้องดูว่าเป็นเงินอะไรนะครับเราเสียดอกเบี้ยไหม นะครับต้องคิดดอกเบี้ยไหมก็ไม่ต้องคิดนะครับเพราะเขาให้เราให้ฟรีเป็นเงินช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็นำมารวมเป็นเงินได้แต่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับต้องรวมเป็นเงินได้แต่เราก็ได้รับยกเว้นนะครับเพราะไม่ได้เกิดจากการขายสินค้าหรือให้บริการ นะครับแต่ก็เป็นเงินได้ของนิติบุคคล ขายสินค้าออนไลน์ในนามบุคคลยังไม่จด vat แล้วปีหกสี่จดเป็นนิติบุคคลจด vat และสินค้าที่เหลือในนามบุคคลจะเข้าบริษัทอย่างไรคะ นะครับสินค้าที่อยู่ในนามบุคคลเนี่ยก็ต้องทำขายนะครับให้กับบริษัท นะในเมื่อคุณไม่อยู่ใน vat สมมุติคุณขายร้อยหนึ่งคุณก็ขายมาร้อยหนึ่งบริษัทก็รับสินค้าเข้ามาร้อยหนึ่งโดยไม่มี vat ซื้อแต่เวลาขายคุณก็เอาถ้าสมมติซื้อมาร้อยสมมติขายสองร้อยคุณก็เอาสองร้อยบวก vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็ทำเอกสารรายงานการประชุมว่าทำไมฉันต้องซื้อบุคคล นะครับเมื่อเพราะว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่ถูกกว่าท้องตลาด นะครับหรือว่าสินค้านี้ซื้อในนามบุคคลแล้วไม่มี vat แล้วก็ทำหลักฐานการจ่ายเงินแล้วก็ทำใบส่งของบุคคลมาให้นะครับถ่ายรูปสินค้าไว้หน่อยก็ดี นะครับเพราะว่าการพิสูจน์เนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการ นะเจ้าหน้าที่สรรพากรมีหน้าที่ซักถามเรามีหน้าที่พิสูจน์ฉะนั้นเอกสารหลักฐานเนี่ยต้องแข็งแรงนะครับทั้งตัวสินค้าทั้งตัวจำนวนเงินที่จ่ายออกไปก็ควรจ่ายผ่านบัญชีธนาคารเช่นกันนะครับ